ำคลิปแล้วไม่มีคนดูทำยังไง มีเคล็ดลับค่ะ ก็คือทำต่อไปเรื่อยๆค่ะ การที่เราทำคลิปแล้วไม่มีคนดูใช่ไหมคะ ก็ไม่แปลกหรอกค่ะ เพราะว่าเราก็ไม่ใช่คนเด่นดังหรือดาราหรือคนสำคัญอะไรใช่ไหมคะ ตอนนี้ทุกๆแพลตฟอร์มก็หาดูกันได้ง่ายๆนะคะ ใครอยากดูอะไรก็ไปหาดูในทุกๆแพลตฟอร์มนะคะ ใครชอบคนไหนก็ดู ใครดูแล้วมีประโยชน์ก็ดู ใครดูแล้วไม่มีประโยชน์ก็เลื่อนผ่านนะคะ ป้อมก็เป็นช่องเล็กๆช่องนึงนะคะ ที่อยากจะมาแบ่งปันนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องความล้มเหลวนะคะ ความล้มเหลวคือทุกๆคนเกิดมาเชื่อว่าไม่มีใครที่ไม่เคยล้มเหลวใช่ไหมคะ ยิ่งเราทำอะไรมากมายเราก็ยิ่งจะ พบความล้มเหลวมากมายนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราล้มเหลวแล้วเราล้มเลิกนะคะ เราก็จะไม่ถึงเป้าหมายที่เราทำนะคะ เพราะว่าการที่เราล้มเหลวก็คือการที่เราเรียนรู้นะคะ จากสิ่งที่เราล้มเหลวเพื่อที่มันจะเป็นขั้นบันไดให้เราก้าวต่อไปข้างหน้านะคะ คนที่เขาประสบความสำเร็จมากมายเขาก็คือล้มเหลวมากๆกว่าคนอื่นนะคะ ถ้าไปอ่านประวัติคนที่เขาประสบความสำเร็จมากๆนะคะ ไม่มีคนไหนเลยที่เขาไม่เคยล้มเหลว เขาล้มลุกคลุกคลานกว่าที่จะมีวันที่เขาประสบความสำเร็จนะคะ วันนี้ป้อมก็เลยอยากจะมาบอกว่า อ่า มา มานั่งแบ่งปันนะคะ คือจริงๆแล้วเราไม่ใช่คนที่ประสบความสำเร็จอะไรมากมายนะคะ ก็คือบางคนใช่ไหมคะ พอทำอะไรแล้วไม่ประสบความสำเร็จอย่างเช่น อยากจะทำช่อง YouTube อยากจะทำช่อง TikTok หรือ อ่า แพลตฟอร์มอื่นๆนะคะ แล้วพอลงคลิปไปมีคนดู สิบ วิว ยี่สิบ วิวนะคะ ก็เลิก เลิกลงคลิป เลิกทำนะคะ หรือพอลงไปมีคนติดตามแค่ ห้า คน สิบ คนอะไรอย่างเงี้ย ก็เลิก เลิกทำ โห มันคงทำไม่ได้หรอก มันคงไม่ใช่เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเรายังไม่ได้ล้มเหลวนะคะ ตราบใดที่เรายังอยู่บนเส้นทางนะคะ เอ่อ อย่างป้อมเนี่ยเป็นแค่แม่บ้านธรรมดานะคะ ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายเลย ตอนแรกที่ทำใช่ไหมคะ ทำช่อง YouTube ก็ เอ่อ ทำเล่น ทำเล่นๆ แก้เหงา แก้เครียดใช่ไหมคะ แต่เราก็ทำไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ลงคลิปไปเรื่อยๆ แบบมีวินัย ก็จะมีคลิปบางคลิปที่มัน เอ่อ มีคนดูเยอะใช่ไหมคะ มีผู้ติดตามมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เราก็คือไม่ใช่ทุกคลิปที่เราจะมีคนดูเยอะๆ แต่ก็จะมีบางคลิปที่มีคนดูเยอะบ้างอะไรเงี้ย เราก็ต้อง เอ่อ ยอมรับใช่ไหมคะ แล้วก็ปรับปรุงพัฒนาจนถึงวันนี้นะคะ ก็ยังต้องปรับปรุงพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าอะไร การที่เรา ป้อมมองว่าการที่เราทำ ทำ ทำช่อง YouTube ใช่ไหมคะ มันเป็นการที่เหมือนกับพอเราสร้างรายได้ได้แล้วเนี่ย ถึงมันจะไม่ เป็นเงินมากมายใช่ไหมคะ แต่มันก็เป็นเงินที่เข้าบัญชีเราในทุกๆวันนะคะ อย่างตื่นตอนเช้ามาเราก็มาดูวันนี้เข้ากี่บาท กี่บาท ทั้ง ถึงมันจะไม่มีเป็นจำนวนเงินที่เยอะ แต่ว่ามันก็เป็น passive income ใช่ไหมคะ เป็นงานที่เราทำแล้ว แล้วงานนี้มันก็ไปสร้างเงิน แล้วก็คืนกลับมาให้เรา วันหนึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันอาจจะแบบ ปังดังขึ้นมาเราก็ไม่รู้เราก็คิดบวกไว้ก่อนเนาะเพราะว่าป้อมอ่ะคือเป็นคนที่ทำแล้วก็จบนะคะหมายความว่า ยอมรับผลที่ตามมานะคะ จะดังจะไม่ดังจะมีคนดูหรือไม่มีคนดูก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเราคิดว่า ดีกว่าเราอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้ทำอะไร หรือว่าคนที่ฟังเราแล้วเกิดประโยชน์แม้แต่คนหนึ่งสองคนก็ยังรู้สึกว่าดีนะคะก็อยากจะมาเล่าแบ่งปันว่าการที่เราล้มเหลวในอะไรสักอย่างหนึ่งก็อย่าอย่ายอมแพ้แล้วก็อย่าหยุดนะคะก็ทำไปเรื่อยๆเพราะว่าป้อมเป็นคนหนึ่งที่ทำอะไรผิดพลาดล้มเหลวมาเยอะแยะเหมือนกันนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราหยุดแล้วก็โทษตัวเองเอาแต่เรื่องเก่าๆมาคิดเราก็ไม่สามารถที่จะเดินต่อไปข้างหน้าได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็ลบ ลบทิ้งให้หมดอะไรที่เราล้มเหลวผิดพลาดเราก็เอามาเป็นบทเรียนนะคะแล้วก็เป็นบันไดก้าวไปเพื่อความสำเร็จนะคะก็วันนี้อยากมาแบ่งปันเท่านี้นะคะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมช่องของป้อมนะคะ ก็ช่วงนี้ก็จะนั่งคุยนะคะถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้ออกไปเที่ยวไปไหนที่ มีประโยชน์ก็จะเอามาลงในช่องเพราะว่าเป็นช่องสามปีค่ะพี่น้องมีอย่างก็เอามาลงนะคะเนาะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย